สวัสดีค่ะ Good morning นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะ
วันนี้พาลูกๆมาวิ่ง
พามาวิ่งถิ่นเก่านะครับผมที่สวนสาธารณะ
หนองบัว
สวนสาธารณะหนองบัวที่เขตอุดรธานีนะครับผม สมัยก่อนผมกับ อาจารย์เอก็จะมาตอนเช้าแบบนี้เช้าๆแบบนี้เราจะพาลูกๆมาวิ่ง มาฉี่นะครับผมแล้วก็พาลูกๆมากินหญ้าแบบนี้ที่สวนสาธารณะตรงนี้เนาะตั้งแต่สมัยเราขี่มอไซค์คันเล็กๆกันนะครับผมตั้งแต่เรายังไม่ค้าขายกัน เรามาตรงนี้ตรงนี้มองออกไปตรงนั้นจะเห็นเป็นศาลนะครับผม จะเห็นเป็นศาลศาลอะไรนะเอ เป็นศาลศาลตายายศาลปู่ย่าตรงนั้นอุดรธานีศักดิ์สิทธิ์มากครับผม ผมกับอาจารย์เอจะมานั่งขอพรตรงนั้นทุกเช้า เหมือนแบบน้อยใจในโชคชะตา น้อยใจในชีวิตอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะมาขอพรท่านนะครับผม เราขอบอกว่าให้เราทำมาค้าขายดี เราขอท่านบอกว่าเราขอให้ได้เจอคนดีๆนะครับผม ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้เราค้าขายดีๆเฮงๆรวยๆนะครับผม และเราจะตอบแทนโดยการที่ดูแลพ่อแม่ ดูแลบุพการีนะครับผม ทำนุบำรุงศาสนาไม่เอาเปรียบใครเป็นคนดีของสังคมนะครับผม เราก็จะมานั่งอย่างเงี้ยทุกเช้า บางวันเรานั่งเสร็จตรงนี้เนาะผมก็จะพาลูกๆวิ่งอยู่ตรงเนี้ยประมาณสักชั่วโมงหนึ่งทุกเช้าครับพาถุงเงินกับถุงทองนี่แหละเป็นหมาคู่บุญของเรา อาจารย์เอก็จะไปใส่บาตรอยู่ตรงนู้นนะครับผมทุกเช้าผมก็จะวิ่งอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะซื้อหมูย่างกัน มามาแบบหมูย่างมาแบบ กลางเสื่อไปยืนตรงนั้น หมูย่างมา หมูย่างมานี่ มากินกันแล้วก็นั่งเล่นกันเป็นประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ เหมือนคล้ายๆว่าเรามานั่งกินข้าวขอพรนะครับผม ขอพรท่านอย่างเงี้ย สำหรับตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ที่หนองบัวตรงเนี้ย ตรงศาลตายายตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับผมผมกับอาจารย์เอนี่ขอท่านมาแล้ว และเราก็แวะมากราบนะครับผม สมัยก่อน เล่ามาสิคะว่าเห็นคนขับรถเบนซ์มาแล้วเป็นยังไง
เห็นเขามาไหว้ศาลไง
เออเห็นเขามาไหว้ศาลขับรถเบนซ์
อยากขับเหมือนเขา
อยากขับเหมือนเขานะฮะอยากขับเหมือนรถเบนซ์เหมือนเขานะครับผม เราอะขี่มอไซค์แต่ก่อนเรายังไม่มีรถยนต์เนาะ สุดท้ายเป็นไงบ้างคะตอนนี้ได้ขับหรือยัง
ขับซื้อเงินสด
เออเออ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ขับแล้วนะครับผมแล้วก็ คือ เราก็ขับเราก็มาหาท่านนะครับ ไม่เดินไปทางนู้นนะลูกมีคนอยู่นะ
ลองมานี่
มาทางนี้ลูกพ่อพาไปวิ่งตรงนี้ สวนสาธารณะอ่าตรงนี้ครับผมเป็นแหล่งที่ทุกคนมาวิ่งมาออกกำลังกายเนาะ มาวิ่งมาออกกำลังกายกันยามเช้า อีกสักพักเนี่ยตอนนี้ประมาณตีห้ากว่าอีกสักพักสักหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยก็จะมีคนมาวิ่งเยอะ สมัยก่อนที่ผมมามันไม่ได้รกขนาดนี้ครับ การดูแลมันจะดีกว่านี้เหมือนตอนนี้เหมือน มันอาจจะเป็นหน้าหนาวด้วยก็ได้เนาะมันเลยเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วคราวนี้มัน มันทำให้ มันทำให้ดูแบบรกๆนิดนึง <coughs> ตรงนี้ก็จะมีสะพานเดินเล่นครับผมสำหรับใครที่อยู่อุดรนะมาออกกำลังกายตรงนี้ได้เลยในตัวเมืองนะครับผมสวนสาธารณะที่อุดรมีหลายที่มากนะครับผม
หนองบัว หนองสิง หนองประจักษ์
น้อง อ่าหนองบัวหนองชินหนองประจักษ์มีหลายที่เพราะว่าคุณเอเขาเป็นคนอุดรวันนี้ถิ่นเก่าอุดรเรามาเราเคยอยู่ค่ะสมัยก่อนเราเคยเช่าห้องอยู่ห้องเล็กๆนะคะค่าเช่าห้องเดือนละ สองพัน นะฮะ แล้วเราก็ค้าขายกันสองคนสมัยที่เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้งเนาะ <laughs> เหมือนละครแต่มันก็คือความจริงเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เนี่ยเราก็จะมาตรงหนองประจักษ์เนี่ยที่ว่าเป็นปีกว่าเลยครับที่เราค้าขายอยู่ที่นี่นะ
เงิน ทอง บอกไม่ฟังนะ
ค้าขายอยู่ที่นี่จนเราสองคนนะครับผมประสบความสำเร็จแล้วเราพอมีเงินทุนก้อนหนึ่งเราก็เลยกลับไร่ที่ชัยภูมิครับผมไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ที่นู่นนะ ไปเดิน <coughs> เดินชมออกกำลังกายยามเช้าค่ะ ฟังดิฉันบ่นเพ้อเจ้อไปเรื่อยนะคะ <coughs> วันนี้มาเราก็เลยอยากพาลูกๆสองสองตัวเนี้ยอ่ะเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ยเพราะสมัยก่อนเขาวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้อุ้ยทำไม <coughs> เราก็เลยอยากพาเข้ามาลำลึกว่าเขาจะจำที่เดิมได้ไหมนะฮะ ตรงนี้แต่ก่อนต้นไม้นี้ยังไม่โตเลยเอ เนี่ยตรงนี้เป็นลานนี่อันนี้โตหมดแล้ว <coughs> น้องหมาเขาก็จะมีความสุขค่ะเพราะพาเขาวิ่งเล่นอย่างนี้ปุ๊บ <coughs> ไม่ไปตรงนั้นนะลูก แต่สวนสาธารณะตอนกลางคืนด้วยความที่แอเรียมันกว้างแล้วแบบบางเป็นบางมุมมันอาจจะมืดค่ะก็จะมีการที่แบบอาจจะมีคู่ชู้ มาทำอะไรกันบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะตะกี้นี้เราก็เจอหนุ่มคู่น่าจะเป็นคู่ แอล จี บี ที คิว นะ ก็พยายามเดินเลี่ยงเขาหน่อย เขาก็ยังงงว่าพวกฉันมาทำไมตั้งแต่เช้า <laughs> ไปลูกถุงเงินถุงเงินเดินลูก <coughs> ลมเย็นอยู่นะฮะอากาศน่าจะประมาณสัก ผมว่าน่าจะได้ยี่สิบอยู่สิบเก้ายี่สิบอยู่ อากาศเย็นอยู่ แต่ก่อนก็จะวิ่งเล่นตรงนี้นี่แต่สมัยก่อนที่ผมผมมาประมาณสองสามปีที่แล้วตรงนี้ยังต้นอันนี้ยังไม่ขึ้นเลยอันนี้โตละ นี่ผมไม่ได้มานานพอสมควรละ หนองบัวนะครับอันนี้สวนสาธารณะหนองบัวที่นี่เขาตกแต่ง เทศบาลเขาตกแต่งสวยฮะเขาทำไว้ค่อนข้างสวยการออกแบบต่างๆเหมาะสำหรับใครที่อยากมาออกกำลังกายเนาะ ไปลูกเดินเล่นต่อ ไปไปไป
อุ้ย ไปไปฝั่งนู้นแต่ว่าจะมีคนนอนไหมเราจะไปกวนเขาไหมอุ้ย รองเท้า
ตรงนี้มันจะมีที่
กางเกงขาด
ก็ใส่บ็อกเซอร์มาอยู่ไม่ใช่เหรอ <coughs> ตรงนี้เป็นสถาปนิกที่เขาออกแบบไว้เป็นศาลาทรงแปดเหลี่ยมหรือทรงอะไรต่างๆไม่รู้เกิน
ปกติ อ่าเดินวนน่ะจะได้รับพลังนะ
ก็คือสวยอยู่
นอนจริงด้วย
ก็จะมีคนที่แบบเหมือนไม่มีแบบพื้นที่ถิ่นมานอนอะไรประมาณนี้ฮะ ไม่มีบ้านมานอนกัน <coughs> พาเขาวิ่งเล่นเขาก็จะมีความสุขค่ะเด็กๆ
ทองขึ้นมาแปดเหรียญแล้ว
เราจะเดินเล่นตรงนี้เสร็จแล้วสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปกิน เราจะพาไปกินอ่าก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บยวน หรือต้มไข่กระทะต่างๆถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินมานี่ลูก ถุงเงิน <coughs> ศาลาตรงนี้สวยฮะโทษทีฮะมาตั้งแต่แบบเช้าไป แสงมันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เราถ่ายทำแบบ realistic ด้วยแหละไม่ค่อยแบบนี่มาก ถ่ายทำเป็นสมจริง เดินออกกำลังกายกับลูกๆค่ะ ไปลูกไป เนี่ยทำเขาทำเป็น symbolic เป็นรูปดอกบัว ตรงเนี้ยตรงกลางเป็นเสาเหมือนคล้ายๆเสาของราโชมอนนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น คล้ายๆเป็นสัญลักษณ์แบบนั้นน่ะในเรื่องใน ประมาณนั้น แต่สวย นี่คุณนายเอกับลูกๆเดินเล่นค่ะ
อ่า ทอง มามือ
พระจันทร์ก็สวยครับดูพระจันทร์ยังนี่อยู่เลยข้างบน เห็นพระจันทร์อยู่ไหมเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยว คลิปนี้ คลิปนี้ผมกับถุงเงินถุงทองและอาจารย์เอขอลาไปก่อนนะครับผมเราขอลาไปก่อนนะ
ไปเดินไปเดินไปฝั่งนู้น
ฝากเราฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ